เพียงใจยังคงรัก บทที่สอง ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้ว แสงสีทองส่องกระทบผิวทะเลระยิบระยับ สายลมอุ่น พัดพากลิ่นหอมของดอกไม้มาเป็นระลอก เสียงนกทะเลดังแว่วมาแต่ไกล ทุกสิ่งช่างสงบเหลือเกิน สงบราวกับไม่เคยเกิดอะไรขึ้นมาก่อน มีเพียงความเจ็บปวดที่รุนแรง และไม่มีท่าทีว่าจะสิ้นสุดเท่านั้น ที่คอยเตือนให้จินหลิน รู้ว่าเขาเพิ่งก้าวถอยออกมาจากประตูยมโลก เขาสบถอยู่ในใจ เงาดำฉายวูบขึ้นในดวงตา แคว้นเหนือและแคว้นใต้ รบพุ่งกันไม่สิ้นสุด ตัวเขาเป็นชาวแคว้นเหนือ ซ้ำยังมีฐานันดรไม่ธรรมดา หลายปีมานี้ ทุกครั้งที่เดินทางไปมาระหว่างแคว้น เขาจะระวังตัวอย่างดี ไม่เคยพลาดพลั้งเลยแม้แต่เพียงครั้งเดียว ไม่นึกว่าลอบเข้าแคว้นใต้ในคราวนี้ จะมีคนล่วงรู้ ตั้งแต่ย่างเท้าเข้าเมืองเฟิ่งเฉิงไม่ทันไร เขาหนีออกจากเมืองเฟิ่งเฉิงอย่างเร่งด่วน ทว่าตลอดระยะทางขึ้นเหนือ กลับถูกตามฆ่า ติดต่อกันหลายวันหลายคืน นักฆ่า การต่อสู้ คมดาบ และเงากระบี่ การต่อสู้ครั้งสุดท้ายที่ริมทะเล แม้แต่แสงจันทร์ยังถูกย้อมไปด้วยเลือดแดงฉาน จินหลินใช้ดาบเพียงเล่มเดียว กำจัดนักฆ่าเหล่านั้นจนตายเรียบ แต่ตัวเขาเองก็ได้รับบาดเจ็บ ท่ามกลางราตรีอนธการ เสียงฝีเท้ามากมาย ไล่กวดเข้ามา จินหลินตัดสินใจกระโดดหน้าผาลงไปในทะเล เมื่อตื่นขึ้นอีกที ร่างของเขาก็เข้ามาอยู่ในถ้ำนี้แล้ว ความทรงจำก่อนสิ้นสติ เลือนรางและขาดแหว่ง เขาจำได้เพียงความมุ่งมั่น ที่จะมีลมหายใจต่อ ผลักดันให้เขาตะเกียกตะกาย เข้ามาหาที่กำบังในถ้ำ ก่อนจะสลบไป เมื่อรู้สึกปลอดภัยมากขึ้น แม่นางคนนั้นรักษาเขาจนเลือดหยุดไหล คงเป็นเพราะยาที่พอกอยู่บนปากแผล มีสรรพคุณดี จินหลินรู้สึกทรมานเพราะพิษไข้ แต่เขาก็รู้ดีว่ามันเป็นเพียงอาการหลังบาดเจ็บเท่านั้น ขอแค่รักษาตัวต่อไป อีก สามสี่ วัน เขาก็จะพ้นขีดอันตราย เขารอดแล้ว แม่นางผู้มีมือนิ่มเย็น และดวงตาใสบริสุทธิ์ เฝ้าดูแลเขาทั้งวันทั้งคืน นางช่วยเขาให้รอดพ้นจากเงื้อมือมัจจุราช แม้ความเจ็บปวดและไข้สูงจะทรมานเขาอย่างโหดร้าย ริมฝีปากบางก็ยังคงอยากเป็นรอยยิ้ม หลายวันมานี้ แม้ช่วงเวลาที่หลับจะมีมากกว่าช่วงเวลาที่ตื่น แต่เขาก็ยังจดจำนางได้อย่างแม่นยำ ทั้งอุณหภูมิและกลิ่นหอมอ่อนจากกายนาง รวมทั้งความห่วงหาอาทรในแววตายามที่รักษาเขา เขาจำชื่อนางได้ โยหลัน จินหลินสูดหายใจเข้าลึก พยายามฝืนตัวเองไว้ ไม่ให้สลบเพราะพิษไข้อีกครั้ง เขาใช้สองมือออกแรงยันกายลุกนั่ง แต่กลับรู้สึกปวดที่หัวไหล่ บาดแผลฉีก จนเลือดสดๆ ไหลซิบออกมา หากเทียบกับก่อนหน้านี้ เลือดไหลแค่นี้ถือว่าเล็กน้อยเกินกว่าจะใส่ใจ เขาพยายามเดินลมปราณ แต่กลับเจ็บร้าวไปหมดทั้งร่าง ของเหลวหวานปนคาว เอ่อขึ้นในลำคอ เขาได้แต่หอบหายใจ สมุนไพรเหล่านั้นรักษาได้เพียงบาดแผลภายนอก แต่ไม่ช่วยเยียวยาความบอบช้ำภายใน เขาคงต้องรักษาตัวนานกว่าที่คิด ร่างบอบบาง บดบังแสงตะวันที่ปากถ้ำ จินหลินเงยหน้าขึ้น เห็นหญิงสาวคนหนึ่ง ก้าวถี่ๆเข้ามา ในมือถือกล่องไม้ ลงรักสลักลายดอกไม้ช่อหนึ่ง เมื่อเห็นอีกฝ่ายลุกขึ้นนั่ง ทั้งยังมีเลือดไหลที่หัวไหล่ ใบหน้างดงามก็ฉายแววตื่นตระหนก เหตุใดท่านจึงลุกขึ้น นางถามอย่างแปลกใจ ข้านอนจนเบื่อแล้ว อยากลุกขึ้นมานั่งสักหน่อย จินหลินตอบเสียงเบา น้ำเสียงอ่อนโยน ราวกับกำลังยั่วเย้า ยามได้มองหน้านาง เงาดำในดวงตาก็มาลายไปสิ้น โยหลันวางของในมือ แล้วคุกเข่าลงข้างๆ พินิจมองบาดแผลที่หัวไหล่ ท่านเจ็บหนักมาก แผลก็ยังไม่หาย ระยะนี้ต้องนอนรักษาตัวไปก่อน นางเอ่ยด้วยสีหน้าเป็นกังวล ท่านหมอช่วยผ่อนปรนให้สักนิดไม่ได้หรือ เขาอมยิ้ม แต่ก็ยอมให้อีกฝ่ายพยุงลงนอนแต่โดยดี ท่วงท่าเล็กน้อยเพียงเท่านี้ ทำให้จินหลินหน้ามืด จนแทบสลบไปอีก หน้าตายนัก ร่างกายเขาบอบช้ำกว่าที่คิดไว้มาก น้ำเสียงดังขึ้น โยหลันพับผ้าเช็ดหน้า ชุบน้ำจนเย็นฉ่ำ วางไว้บนหน้าผากรุมๆของชายหนุ่ม ความเย็นทำให้จินหลินรู้สึกสบาย จนต้องถอนหายใจออกมา กล้ามเนื้อที่เคยขมึงเกลียว ค่อยผ่อนคลายลง ท่านเป็นไข้อยู่ น้ำเสียงอันอ่อนโยนดังขึ้น เขาชอบเสียงของนาง มันอ่อนหวาน กังวาน และบริสุทธิ์ เฉกเช่นนิสัยของนาง ข้าก็เป็นไข้ตลอดนั่นแหละ เขายิ้มขื่น ภายในถ้ำเงียบไปอึดใจ ครู่หนึ่งเสียงอ่อนหวานแฝงแววเป็นห่วงก็ดังขึ้น อย่ากังวลไปเลย ท่านจะหายดี นางปอบ เพราะไม่เข้าใจว่าอีกฝ่ายกำลังประชด ความใสซื่อของนางทำเอาเขาประหลาดใจ กระนั้นเขาก็ยอมรับความสงสารของนาง อย่างไม่นึกรังเกียจ เขาอยากฟังน้ำเสียงอันไพเราะของนาง พูดกับข้า จินหลินร้องขอ หญิงสาวนิ่งงันไปชั่วครู่จึงถาม ท่านอยากฟังอะไร ได้ทั้งนั้น นางนิ่งไปนานกว่าเดิม เอ่อ ข้า ข้า เยาหลันกระพริบตา บิดชายกระโปรงไปมา ข้าไม่รู้ว่าควรพูดอะไร จินหลินลืมตามองใบหน้ากระอักกระอ่วนของนาง รู้สึกอบอุ่นในหัวใจอย่างบอกไม่ถูก เรื่องเกี่ยวกับเจ้า เขาให้กำลังใจ ข้า เยาหลันกัดริมฝีปากแล้วนิ่งคิด ข้าอยู่เรือนตากอากาศแถวนี้ ทันใดนั้นเขาก็เอ่ยแทรกขึ้น ความรู้สึกบางอย่างฉายวูบขึ้นในดวงตา เมืองที่ใกล้ที่นี่ที่สุดคือเมืองอะไร เมืองโม่กุย เย่าหลันตอบตามจริง จินหลินคิดสระตะในใจ หากสีหน้ายังคงเรียบเฉย เมืองโม่กุยเป็นจุดที่แม่น้ำดาวค้อยไหลลงสู่ทะเล เป็นเมืองท่าเหนือสุดของแคว้นใต้ ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำคือแคว้นเหนือ โม่กุยเป็นเมืองท่าพาณิชย์และฐานที่มั่นทางทหาร ทั้งยังเป็นจุดที่สองแคว้นใกล้กันที่สุด ที่แท้เขายังอยู่ในเขตแคว้นใต้ ยังไม่ได้ข้ามแม่น้ำดาวค้อย โยหลันไม่ทันสังเกตกิริยาอีกฝ่าย นางเล่าต่อไป ยามฤดูวสันต์และคิมหัน ข้าจะพักอยู่ในเรือนตากอากาศ แต่เมื่อล่วงเข้าสู่ฤดูสารทและเหมัน ท่านพ่อและพี่ชายก็จะพาข้ากลับเมืองเฟิ่งเฉิง แต่ข้าแทบไม่ได้ย่างเท้าออกจากบ้านเลย กระทั่งไม่เคยไปเมืองโม่กุยด้วยซ้ำ แม้ในบ้านที่เมืองเฟิ่งเฉิง ข้าก็จะได้อยู่แต่ในเรือน เพราะเหตุใด ข้าไม่แข็งแรง ไม่ควรออกนอกบ้าน นางก้มหน้า ที่ข้าต้องย้ายมาอยู่ที่นี่ในช่วงสองฤดูก็เพื่อรักษาสุขภาพ โยหลันอ่อนแอขี้โรค คนรอบข้างต่างพากันทนุถนอมนาง จินหลินรู้สึกเวทนาแม่นางผู้นี้ เจ้าป่วยเป็นโรคใด จินหลินถาม พางกุมมือนางไว้ โยหลันตกใจ อยากดึงมือกลับ แต่ก็ไม่อาจต้านทานกำลังของชายฉกรรจ์ได้ ดวงหน้านวลแดงเรื่อ ข้าเลือดลมไม่ดี ท่านหมอบอกว่าต้องบำรุงรักษาร่างกายให้มาก หลายปีมานี้อาการดีขึ้นแล้ว นางก้มหน้างุด เผยให้เห็นลำคอโค้งสวย ในขณะที่แก้มนางแดงขึ้นเรื่อยๆ โปรด โปรด โปรดปล่อยมือข้าเถอะ เขาไม่ยอม ข้าจำมือเจ้าได้ ในยามที่หมดสติอยู่ ข้าก็กุมมือเจ้า เขาเห็นรอยช้ำชัดเจนที่ข้อมือขาวผ่องก็ขมวดคิ้วทันที ข้าทำเจ้าเจ็บหรือ นิ้วโป้งของเขาไล้ผ่านรอยช้ำ สัมผัสอันแสนแผ่วเบานำมาซึ่งความรู้สึกอันรุนแรง เยาหลันสั่นสะท้าน จนนึกอยากจะหนีไป นิ้วโป้งของเขาร้อนเหมือนไฟ เพียงไล้ผ่านเบาๆ ก็ทิ้งเปลวเพลิงไว้บนผิวนางเสียแล้ว ความรู้สึกนั้นไม่ใช่ความเจ็บ แต่เป็นความรู้สึกแปลกประหลาดที่นางไม่เคยได้สัมผัส ตอนนั้นท่านกำลังเจ็บ ข้าก็เลย นางพยายามดึงมือกลับ แต่อีกฝ่ายไม่ยอมปล่อย เจ็บไหม ฮึ รอยช้ำพวกนี้ ข้าทำเจ้าเจ็บหรือไม่ สายตาแน่วนิ่ง แผดเผานางจนแก้มแดงก่ำ ไม่เจ็บแล้ว ขอโทษจริงๆ ข้าขอโทษ จินหลินเอ่ย นิ้วโป้งวาดผ่านด้านในของข้อมือ นิ้วเนื้อตรงนั้นนิ่มนวล ราวกับแพรไหม ไม่เป็นไร นางตอบเสียงแผ่ว ไม่กล้ามองตาเขา หลันเอ๋อ เสียงทุ้มต่ำของบุรุษ ลอยอวนอยู่ในถ้ำ คำพูดของเขาสะท้อนก้องซ้ำแล้วซ้ำเล่า ข้าสัญญา ข้าจะไม่มีวันทำร้ายเจ้า ชื่อเรียกที่แสนสนิทสนม ตลอดจนคำพูดของเขาทำเอาใจนางอ่อนวูบ พวงแก้มแดงป่งขึ้นอีก ไม่เคยมีชายใดเรียกชื่อนางและพูดกับนางเช่นนั้น เสียงทุ้มต่ำของเขาทำให้นางใจเต้นแรง ราวกับลูกกวางตัวน้อย ฝ่ามือหยาบกร้าน คว้าข้อมือของนาง แล้วค่อยๆเลื่อนลงไปกุม เยาหลันตกใจ จะดึงมือออก แต่เขายังไม่ยอมปล่อย อย่ากลัวไปเลย จินหลินเอ่ยเสียงแผ่ว จ้องมองนางด้วยรอยยิ้ม เขาเป็นชายอกสามศอก แม้ในยามบาดเจ็บ ก็ยังคงมีพิษสงอยู่ เพียงแต่เขารู้จักควบคุม และเก็บงำรัศมีน่าเกรงขามของตัวเองเท่านั้นเอง ยามที่เขาแย้มยิ้ม แม้แต่สัตว์ตัวเล็กๆขี้กลัว ยังกล้าดื่มน้ำในอุ้งมือเขา จินหลินใช้รอยยิ้มปลอบประโลมนาง เราเจอกันก็หลายวันแล้ว ข้ายังไม่ได้บอกชื่อให้เจ้ารู้เลย ช่างเสียมารยาทจริงๆ เขาแบมือนางออก ใช้นิ้วชี้เขียนชื่อตัวเอง ด้วยอักษรของชาวแคว้นใต้ ลงบนฝ่ามือนุ่ม ตั้งแต่ฟื้นคืนสติ เขายังไม่ได้เอ่ยชื่อตัวเองเลย ทีแรกเป็นเพราะไม่เชื่อใจ แต่หากนางคิดทรยศเขาจริง เขาคงไม่รอดมาจนบัดนี้ อีกอย่างนางก็คอยพยาบาลเขาอย่างดีด้วย จินหลิน ลมหายใจของเขารินรดเรือนผมนาง ชื่อของข้า ชื่อที่เขาเขียนลงบนฝ่ามือ เปรียบได้กับตราที่ประทับลงอย่างไร้รูปร่าง โยหลันใจเต้นตึกตัก ได้ยินเพียงเสียงหัวใจตัวเอง แทบจะไม่รู้ว่าอีกฝ่ายพูดอะไรบ้าง ทั้งคู่ใกล้ชิดกันมาก อุณหภูมิ กลิ่น และเสียงของเขา รวมทั้งสัมผัส ยามไล้นิ้วไปบนฝ่ามือ รบกวนโสตสัมผัสของนาง กว่าโยหลันจะรวบรวมสมาธิ จำชื่อชายคนนี้ได้ก็ครู่ใหญ่ จำได้หรือยัง เขาจ้องตานาง โยหลันพยักหน้า รีบหลุบตาหนี ราวกับซ่อนความลับไว้ในนั้น กระนั้นเขากลับดูเหมือนจะล่วงรู้ ท่าน ท่าน เสียงของนางสั่นเล็กน้อย ท่านคงหิวแล้ว ข้าเตรียมโจ๊กมาให้ นางยื่นมือจะหยิบกล่องไม้ข้างตัว แต่เอื้อมไม่ถึง เพราะเขากุมมือนางอยู่ นางหันหน้ากลับมามอง แก้มยังคงแดงเรื่อ จนในที่สุดเขาก็ยอมปล่อยมือ รอยยิ้มยังคงประดับอยู่ที่มุมปาก โยหลันหันหลังกลับไปหยิบกล่อง เปิดฝาออกอย่างระมัดระวัง กลิ่นอาหารหอมกรุ่นลอยออกมา นางใช้ผ้าหนารองมือ แล้วหยิบชามกระเบื้องสีขาวออกมา โจ๊กโรยเกลือในชามยังร้อนอยู่ แม้รสชาติจะจืด แต่เหมาะกับคนบาดเจ็บที่สุด เพราะไม่มีอาหารตกถึงท้องมาหลายวัน ทันทีที่ได้กิน จินหลินก็รู้สึกหิวโหย จนอวัยวะภายในขมึงเกลียว แทบจะอาเจียนออกมา เขาขมวดคิ้วน้อยๆ มั่นใจยิ่งขึ้นว่าร่างกายตัวเองบอบช้ำกว่าที่เห็นมากนัก เมื่อเห็นสีหน้าอีกฝ่าย โยหลันก็ถามด้วยความเป็นห่วง ท่านไม่สบายหรือ จินหลินยิ้มขื่น นางใช้ช้อนกระเบื้องสีขาว คนโจ๊กอย่างเชื่องช้า จนอุ่นกำลังดี คุณชายจิน กินโจ๊กให้มากหน่อยเถอะนะ จะได้มีแรง ก็ได้ เขามองนางยิ้มยิ้ม แต่ข้ามีข้อแม้ ข้อแม้อะไร นางเริ่มระแวง เจ้าต้องเรียกชื่อข้า แต่เขาพูดแทรก นี่เป็นข้อแม้ของข้า โยหลันกระอักกระอ่วนใจอยู่ชั่วครู่ นางนั่งหน้าแดงอยู่กับที่ ชายคนนี้จับจุดได้ว่านางเป็นคนใจอ่อน แต่นางเองก็รู้ว่ากฎเกณฑ์ประเพณีได้ถูกทำลายลง ตั้งแต่ตอนที่นางตัดสินใจช่วยเขาแล้ว นางก้มหน้าเอียงอาย พลางยื่นชามกระเบื้องไปตรงหน้าเขาเงียบๆ นั่นแสดงว่านางรับข้อเสนอ จินหลินไม่ซักต่อ เพียงยันกายยื่นมือรับโจ๊กชามนั้น แต่เมื่อขยับตัว แผลที่เพิ่งสมานก็กลับเริ่มปริอีกครั้ง อะ อย่าขยับ โยหลันตกใจ จนลืมไปชั่วครู่ว่าหญิงชายไม่ควรแตะเนื้อต้องตัวกัน นางยื่นมือไปพยุงให้เขานั่ง ด้วยแรงทั้งหมดที่มี ข้าป้อนท่านดีกว่า ด้วยเกรงว่าแผลจะฉีกอีก นางจึงไม่มีทางเลือก จินหลินได้ยินดังนั้นก็เลิกคิ้ว หากเขามีแรงยกมือได้ ป่านนี้คงชูมือโห่ร้องด้วยความยินดีไปแล้ว รบกวนเจ้าแล้วหลันเอ๋อ เขาเอ่ยเสียงเบา โยหลันกัดริมฝีปาก ก่อนจะตักโจ๊ก ยื่นจ่อปากเขาอย่างหวาดหวาด เมื่อเขากลืนโจ๊กลงไปแล้ว ก็ตักให้อีกหนึ่งช้อน แสงตะวันเริ่มเคลื่อนลึกเข้ามา ปลายถ้ำอุ่นขึ้นไม่น้อย ทั้งคู่นิ่งเงียบไม่พูดจา วันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว บาดแผลของจินหลินหายดีกว่าแปดส่วนแล้ว เขากินอาหารได้มากขึ้น โยหลันยังคงแวบไปแวบมา ระหว่างเรือนพักกับถ้ำริมทะเล เหมือนกับแต่ก่อน ที่ต่างออกไป คือเดี๋ยวนี้ นางเปลี่ยนอาหารจากโจ๊ก มาเป็นเนื้อสัตว์และผัก เพื่อช่วยชายหนุ่มคนนี้ โยหลันได้ทำสิ่งที่ไม่คิดว่าชีวิตนี้จะทำลงไปมากมาย นางอยู่ตามลำพังกับเขา ป้อนข้าวเขา พูดคุยกับเขามากมาย ปล่อยให้เขาจับมือนาง หนำซ้ำ นางยังต้องพอกยาบนร่างที่เกือบเปลือยเปล่าของเขาอีกด้วย ทีแรก นางร้อนใจจะช่วยคน อีกอย่าง เขาก็เลือดท่วมตัว ซ้ำยังสลบไสล นางมัวแต่สะกดกั้นความกลัว ตั้งหน้าตั้งตาพอกยา จนลืมอายไปเสียสนิท แต่เมื่อเขาอาการดีขึ้น ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป แม้เขาจะจัดการกับบาดแผลตามตัวได้ แต่สำหรับแผลที่หลัง นางยังต้องช่วยเหลืออยู่ดี ทุกคราวที่พอกยาให้ แผ่นหลังค้ำแดดเปลือยเปล่า ก็จะปรากฏต่อหน้านาง นางสัมผัสได้ถึงลมหายใจและกลิ่นกายของเขา รวมทั้งร่างกำยำที่อยู่ใกล้แค่เอื้อม มือเล็กสั่นเล็กน้อย นางไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไร นางพอกยาให้เขามาตลอดเดือนกว่า ทว่าทุกครั้งนางกลับยังตื่นเต้น จนหายใจติดขัด โยหลันสูดหายใจเข้าลึก ยืนก้มหน้าอยู่เบื้องหลังจินหลิน ครู่หนึ่งจึงรวบรวมความกล้า ถือช้อนยาป้ายลงบนบาดแผลฉกรรจ์เหล่านั้น หลันเอ๋อ เขามองทะลุถึงความเขินอายของนาง จึงพูดทำลายบรรยากาศน่าอึดอัด เจ้าเป็นคนแต่งถ้ำนี้เองหรือ บนพื้นอุโมงค์ปูพรมหนา ที่ผนังมีงานปักอันประณีต และช่อดอกไม้ที่แห้งแล้ววางอยู่ กลิ่นหอมยิ่งกว่าดอกไม้สดเสียอีก ถ้ำนี้ตกแต่งอย่างอบอุ่นน่าสบาย ไม่ว่าใครก็คงนึกไม่ถึงว่าในถ้ำริมทะเลจะมีสถานที่เช่นนี้อยู่ ใช่ มีใครเคยมาที่นี่อีกหรือไม่ เขาระวังตัวเป็นนิสัย ยิ่งในแคว้นใต้ ยิ่งประมาทไม่ได้ ไม่มี นางเอ่ยเสียงแผ่ว แม้ลมหายใจยังหอมอ่อนๆ เขาถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน เหตุใดเจ้าจึงช่วยข้าไว้ เพราะท่านบาดเจ็บ จินหลินนิ่งไปครู่หนึ่ง เหตุใดจึงไม่เรียกคนมา เพราะข้ารับปากท่านแล้ว แม้นั่นจะเป็นคำขอในยามที่เขาจวนเจียนจะหมดสติ แต่ในเมื่อรับปากแล้ว นางก็ต้องรักษาความลับให้ถึงที่สุด ยุคสมัยนี้ บุรุษที่รักษาคำพูดหาได้ยากยิ่ง ยิ่งไม่ต้องพูดถึงสตรี เขารับรู้ถึงสัมผัสอันแผ่วเบาของนาง ด้วยหัวใจซาบซึ้งและนับถือ แต่ก็มีอารมณ์อื่นเจือปนเช่นกัน ฝ่ามือใหญ่หนา ค่อยๆกำแน่น เจ้าไม่กลัวหรือ ว่าคนที่เจ้าช่วยไว้ แท้จริงแล้ว อาจจะเป็นผู้ร้ายก็ได้ นางกัดริมฝีปาก ข้าไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้ ความใจดีและไม่ระวังตัวของหญิงสาว ทำให้จินหลินอดถอนหายใจไม่ได้ ความขุ่นเคืองและความกังวลก่อตัวขึ้นในใจของเขาอย่างเงียบเชียบ นางใจดีมีเมตตา แต่ไม่ระวังตัว หากวันนั้น คนที่บาดเจ็บใกล้ตายไม่ใช่เขา แต่เป็นคนอื่น นางก็คงจะยื่นมือเข้าช่วยเช่นกัน หากคนที่นางช่วยเป็นคนเลว เป็นฆาตกร เป็นพวกวิตถาร คนเหล่านั้นจะทำร้ายนางเช่นไรบ้าง จินหลินสูดหายใจลึกๆ รู้สึกเจ็บที่หน้าอก เมื่อคิดถึงสิ่งที่นางอาจจะต้องเผชิญ เขาอยากเป็นเจ้าของนาง ด้วยรู้ดีว่าความใส่ซื่อและแสนดีอาจจะทำให้นางตกอยู่ในอันตราย นางต้องการคนดูแล และเขาก็ยินดีที่จะคุ้มครองนางไปตลอดชีวิต ความรู้สึกซาบซึ้งและความปรารถนาที่จะปกป้องนางแปรเปลี่ยนไปนับตั้งแต่ลืมตามองเห็นนางเป็นครั้งแรก แม่นางน้อยร่างบอบบางคนนี้ดึงดูดใจเขาอย่างลึกซึ้ง ชีวิตนี้เขาเคยผ่านผู้หญิงมาบ้าง และด้วยเหตุนี้เอง เขาจึงมองออกว่านางแตกต่างจากหญิงอื่น อากัปกิริยาของนาง สีหน้าท่าทางของนาง คำพูดของนาง ประดับอยู่ในหัวใจเขา หลายปีที่ผ่านมา สัญชาตญาณที่แม่นยำเหมือนสัตว์ป่า ทำให้จินหลินเอาตัวรอดได้ทุกครั้งที่ลอบเข้าแคว้นใต้ แต่เวลานี้สัญชาตญาณเหล่านั้นกลับบอกให้รู้ว่าเขาปรารถนาในตัวนางอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เป็นความปรารถนาที่ผสมผสานความรู้สึกอยากปกป้อง ครอบครอง และกามารมณ์ นอกจากนี้ยังมีความรู้สึกที่เขาไม่อาจระบุได้ว่าคืออะไร จินหลินสัมผัสความรู้สึกอันแผ่วเบาที่หัวไหล่ โยหลันก้มหน้าทายาให้เขาอย่างพิถีพิถัน เส้นผมสลวยราวกับแพรไหม ไหลวนอยู่บนแขนกำยำ กลิ่นหอมอ่อนๆของดอกไม้กำจายออกจากตัวนาง สัมผัสอันนุ่มนวลผ่อนคลายความกังวลไปพร้อมกับปลุกไฟราคะในตัวเขา กระแสลมอุ่นพัดผ่านเนินเขา กีบดอกไม้หลุดร่วงตามแรงลม ปลิวปลายอยู่ที่ปากถ้ำ ราวกับสายฝนโปรย ลมพัดเข้ามาในถ้ำ จนผมสีดำของโยหลันปลิวไสว ขับเน้นให้ผิวขาวผ่อง และกีบปากแดงนุ่มของนางดูสวยเด่น จินหลินหรี่ตา พินิจมองอย่างเคลิบเคลิ้ม ส่วนโยหลันนั้นไม่รู้ตัวเลยแม้แต่น้อย ยังคงตั้งอกตั้งใจทายาให้เรื่อยๆ จนเมื่อทายาทั่วหัวไหล่แล้ว จึงผ่อนลมหายใจเงยหน้าขึ้น ดวงตาสุกใสราวกับสายน้ำ ถูกตรึงไว้ด้วยสายตาลึกล้ำของอีกฝ่าย สายตาของเขาดูเหมือนจะต่างจากเดิม แม้นางจะแยกความรู้สึกที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังไม่ออก แต่นางก็ไม่อาจทำเช่นไรได้ นอกจากมองตอบ กระแสลมอุ่นโบกพัด จนแม้แต่ดอกไม้ที่นางเก็บมายังร่วงกระจาย กลิ่นหอมอบอวลไปทั่ว ทันใดนั้น จินหลินก็ค่อยๆโน้มตัวเข้ามาใกล้ ฟังจบแล้ว อย่าลืมกด ซับสไครบ์ หรือกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผู้อ่านด้วยนะคะ หรือใครที่อยากสนับสนุนเด็กหญิงนิยาย ช่วยค่าน้ำค่าขนมเล็กๆน้อยๆ ก็สามารถโดเนทมาได้ที่บัญชีข้างล่างนี้เลยนะคะ ขอบคุณที่ฟังกันจนจบค่ะ